สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง RabbitG Podcast ช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง สร้างแรงบันดาลใจ โดยมีการใช้ AI เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ในหัวข้อต่างๆ ครับ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
เคยรู้สึกไหมครับว่า อยากเปลี่ยนนิสัยบางอย่าง แต่แบบทำได้แบบเดียวก็อ้าวเลิกซะแล้ว การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆเนี่ยแค่วันละ 1%อาจจะฟังดูนิดเดียวนะครับ แต่เคยสงสัยไหมว่าพลังของมันจริง ๆ แล้วมันจะพาเราไปถึงไหนได้บ้าง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแก่นไอเดียจากหนังสือเสียงสรุปเรื่อง Atomic Habits หรือชื่อไทยก็คือชีวิตดีได้กว่าที่เป็น เราจะมาลองกลั่นเอาเคล็ดลับสำคัญๆที่ซ่อนอยู่ในการปรับพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆนี่แหละครับ ที่อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าในชีวิตของเราได้
ใช่เลยค่ะ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของหนังสือเล่มนี้นะคะ คือเขาเน้นว่าความสำเร็จแบบยั่งยืนเนี่ย มันไม่ได้มาจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบปุ้งทีเดียวจบ แต่มันมาจากการสะสมนิสัยเล็ก ๆ ค่ะ เล็กมาก ๆ ที่เราทำต่อเนื่องทำทุกวัน ลองคิดภาพตามนะคะ ถ้าเราดีขึ้นแค่วันละ 1%เนี่ย พอสิ้นปีนะคะ เราจะเก่งขึ้นกว่าเดิมถึงตั้ง 37 เท่าเนี่ย
โห 37 เท่า
ค่ะ มันเหมือนพลังของดอกเบี้ยทบต้น แต่เป็นในเชิงพฤติกรรมนะคะ ค่ะ ทีมนั้น
ที่เมื่อก่อนผลงานแบบไม่เอาไหนเลย แต่พอได้โค้ชใหม่มา เขาไม่ได้ทำอะไรใหญ่โตเลยนะ แค่ปรับปรุงสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ครับ เป็นร้อยอย่างเลย อย่างละ 1%
อืมหืม
ตั้งแต่เบาะนั่งผ้าปูที่นอนแม้กระทั่งเจลนวดตัวนักกีฬา
ละเอียดมาก
ใช่ครับ และผลคือทีมกลายเป็นแชมป์โลกแชมป์โอลิมปิก ในเวลาไม่กี่ปีเอง แต่ว่าการที่เราโฟกัสแค่ 1%เล็ก ๆ แบบนี้ มันไม่ทำให้เราแบบลืมภาพใหญ่หรือเป้าหมายหลักไปหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ จริงๆ แล้วนะคะ สิ่งที่โค้ชคนนั้นทำเนี่ย คือการเปลี่ยนจากการที่เราหมกมุ่นอยู่กับเป้าหมายหรือ goal นะคะ คือการคว้าแชมป์อย่างเดียว มาเป็นการสร้างระบบหรือ system ที่ยอดเยี่ยมแทน
ระบบ
ค่ะ ระบบในที่นี้ก็คือพวกกระบวนการฝึกซ้อม กิจวัตรต่างๆ แล้วก็การพัฒนาต่อเนื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เราคุยกันนี่แหละค่ะ เพราะว่าเป้าหมายเนี่ยมันมีวันสิ้นสุดนะคะ พอเราทำสำเร็จก็อาจจะหมดไฟได้
อ่าจริงด้วย
แต่ระบบที่ดีเนี่ยมันจะขับเคลื่อนเราไปข้างหน้าได้เรื่อยๆ ค่ะ หนังสือถึงบอกว่าจริง ๆ แล้วคนที่ชนะกับคนที่แพ้เนี่ยอาจจะมีเป้าหมายเหมือนกันเลยก็ได้นะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แต่สิ่งที่ต่างกันจริง ๆ คือระบบที่จะพาไปสู่เป้าหมายนั้นต่างหาก
อ๋อ เข้าใจเลยครับ หมายความว่าแทนที่เราจะตั้งเป้าว่า ฉันจะวิ่งมาราธอนให้ได้ ก็ให้เปลี่ยนไปสร้างระบบ เช่น ฉันจะใส่รองเท้าวิ่ง แล้วก็ออกไปนอกบ้านทุกเช้าหลังตื่นนอน
ใช่ค่ะ
แม้ว่าวันนั้นจะวิ่งแค่ 5 นาทีก็ตาม
ถูกต้องเลยค่ะ เริ่มจากตรงนั้น แล้วก็หัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มันเชื่อมโยงกับเรื่องระบบเนี่ย ก็คือการเปลี่ยนที่ระดับตัวตนหรือ identity ของเรา คือแทนที่จะเริ่มว่าอยากได้ผลลัพธ์อะไร ซึ่งเป็น outcome นะคะ
ครับ
ให้เริ่มถามตัวเองก่อนว่า อยากเป็นคนแบบไหน คือเริ่มที่ identity แล้วค่อยสร้างนิสัยที่มันสอดคล้องกับคนแบบนั้นที่เราอยากจะเป็น
การเปลี่ยนตัวตนฟังดูเป็นเรื่องใหญ่นะครับ มันทำได้จริงเหรอครับ หรือเป็นแค่การปรับความคิดเฉยๆ เหมือนที่หนังสือยกตัวอย่างเรื่องคนเลิกบุหรี่ใช่ไหมครับ ที่บอกว่าการพูดว่าฉันไม่สูบบุหรี่เนี่ย
อืม
ซึ่งมันสะท้อนตัวตนใหม่ไปแล้ว มันดูทรงพลังกว่า การบอกว่าฉันกำลังพยายามเลิกสูบ ซึ่งมันยังอิงกับตัวตนเดิมอยู่
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่การปรับความคิดนะคะ แต่มันคือการพิสูจน์ตัวตนใหม่นั้นให้ตัวเราเองเห็นเนี่ยแหละค่ะ ผ่านการกระทำเล็กๆ ซ้ำๆ ทุกครั้งที่เราทำนิสัยที่มันสอดคล้องกับตัวตนที่เราอยากเป็นนะคะ มันเหมือนเรากำลังลงคะแนนเสียงให้ตัวตนนั้น
อ๋อ
พอนานๆเข้าหลักฐานมันก็เริ่มเยอะพอที่เราจะเชื่อจริง ๆ แล้วว่า เออ เราเป็นคนแบบนั้นได้จริง ๆ นะ นิสัยอะไรก็ตามที่ไม่สอดคล้องกับความเชื่อที่เรามีต่อตัวเองอะค่ะ มันมักจะอยู่กับเราได้ไม่นาน
โอเคครับ พอเข้าใจเรื่องระบบเรื่องตัวตนแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วเราจะเริ่มสร้างนิสัยใหม่ หรือว่าทำลายนิสัยเก่าเนี่ย ให้มันง่ายขึ้นได้ยังไงบ้างครับ เพราะหลาย ๆ ครั้งไอ้ความยากมันอยู่ตรงนี้เลย
ค่ะ หนังสือเขาก็เสนอหลักการ 4 ข้อนะคะ ที่จะช่วยให้การสร้างนิสัยมันง่ายขึ้น คือ 1. ทำให้ชัดเจน make it obvious 2. ทำให้น่าดึงดูด make it attractive 3. ทำให้ง่าย make it easy และ 4. ทำให้น่าพอใจ make it satisfying
4 ข้อ
ค่ะ อาจจะไม่ต้องทำครบทุกข้อเป๊ะๆนะคะ แต่มันเป็นเหมือนแนวทางที่ดีมากๆเลยค่ะ
งั้น ลองเจาะไปที่ข้อทำให้ง่ายก่อนได้ไหมครับ มีเทคนิคอะไรที่แบบเอาไปใช้ได้เลยไหมครับ
มีค่ะ มีอันนึงที่น่าสนใจมากคือกฎ 2 นาที
กฎ 2 นาที
ใช่ค่ะ คือการย่อส่วนนิสัยใหม่ที่เราอยากทำเนี่ย ให้เหลือแค่ 2 นาทีแรกเท่านั้น เช่น อยากออกกำลังกายทุกวันใช่ไหมคะ ก็เริ่มแค่เปลี่ยนใส่ชุดออกกำลังกายพอ
แค่นั้น
ใช่ค่ะ หรืออยากอ่านหนังสือก็เริ่มแค่อ่านหนึ่งหน้า คือเป้าหมายหลักคือทำให้การเริ่มต้นนะคะมันง่ายมากๆ จนเราปฏิเสธไม่ลง
อ๋อ
พอเราเริ่มได้แล้ว ส่วนใหญ่โมเมนตัมมันจะพาเราไปต่อได้เองค่ะเด่นชัด แล้วก็พยายามซ่อนสัญญาณของนิสัยที่ไม่ดี ให้พ้นหูพ้นตาไป
อย่างเช่น
อย่างเช่น ถ้าอยากดื่มน้ำมากขึ้น ก็วางขวดน้ำไว้บนโต๊ะทำงานเลยค่ะ ให้เห็นตลอดเวลา
ครับ
อยากเล่นกีตาร์ก็อาจจะเอากีตาร์มาวางไว้กลางห้องนั่งเล่นเลย ไม่ต้องเก็บเข้าตู้
อ๋อ ให้มันเห็นง่าย
ใช่ค่ะ หรือถ้าอยากลดการเล่นมือถือตอนกลางคืน ก็อาจจะลองเอาไปชาร์จไว้อีกห้องนึง เพื่อเพิ่มความยุ่งยากเล็ก ๆ น้อย ๆ ในการหยิบมาเล่น
เข้าใจเลยครับทำให้มันยากขึ้นนิดนึง แล้วข้อสุดท้ายล่ะครับทำให้น่าพอใจทำยังไงให้นิสัยใหม่ มันรู้สึกดีทันที เพราะผลลัพธ์ระยะยาวบางทีมันยังไม่เห็นชัดเจนเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้สำคัญมากคือการติดตามความคืบหน้าหรือ habit tracking นะคะ มันช่วยได้เยอะมาก แค่การที่เราได้ขีดกากบาทบนปฏิทินทุกวันที่เราทำนิสัยนั้นสำเร็จนะคะ
อืม
มันให้ความรู้สึกเหมือนเราชนะเล็กๆ ได้ทันทีเลย แล้วมันก็สร้างแรงจูงใจให้เราไม่อยากทำลายสถิติที่เราทำต่อเนื่องมา
เหมือนเล่นเกมเก็บแต้มไปเรื่อยๆอ่ะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลดีก็คือการหาคู่หูรับผิดชอบหรือ accountability partner
อ๋อมีเพื่อนช่วย
ใช่ค่ะ หรือการประกาศเป้าหมายของเราให้คนอื่นรู้ไปเลย มันจะสร้างแรงกดดันทางสังคมแบบเชิงบวกนิดๆนะคะ
ครับครับ
เพราะส่วนใหญ่เราก็แคร์สายตาคนอื่น ไม่อยากดูไม่ดี ไม่อยากให้เขาผิดหวังเนาะ
จริงครับ ฟังดูแล้วเหมือนกุญแจสำคัญจริง ๆ มันคือการกลับมาโฟกัสที่สิ่งเล็ก ๆ ที่เราควบคุมได้ในแต่ละวันเลยนะครับ ทั้งการปรับปรุงแค่1%การสร้างระบบที่ดี การเชื่อมโยงกับตัวตนที่เราอยากเป็น แล้วก็การใช้เทคนิคต่างๆ เพื่อทำให้มันชัดเจน น่าดึงดูดทำให้ง่าย แล้วก็ทำให้น่าพอใจ
ใช่เลยค่ะ สรุปได้ตรงประเด็นมาก ๆ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากการที่เรามัวแต่ไปหาทางลัด หรือว่ารอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ๆ เนี่ย มาเป็นการยอมรับพลังของการกระทำเล็ก ๆ นี่แหละค่ะ แต่ต้องสม่ำเสมอ ทีนี้มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจนะคะ อยากให้ลองกลับไปคิดกันต่อดูว่า มีพฤติกรรมเล็ก ๆ อะไรบ้าง เล็กมาก ๆ เลยนะคะ ที่ถ้าเราเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ แล้วก็ทำต่อเนื่องไปเรื่อย ๆ เนี่ย มันจะสามารถปูทางไปสู่ตัวตนที่เราใฝ่ฝัน อาจจะในอีก1ปีหรือ 5 ปีข้างหน้าได้บ้าง
อืม
บางทีคำตอบมันอาจจะง่ายกว่าที่เราคาดไว้ก็ได้นะคะ
หากท่านผู้ชมมีข้อแนะนำเสนอแนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวในการพัฒนาตนเอง สร้างแรงบันดาลใจในทุกๆวันครับ